บันทึกไทยเบฟหน้านี้ รวมใจต้านภัยหนาวปีที่ 17 จังหวัดอุตรดิตถ์
เดี๋ยวนี้มัน หนาวได้ผ้าห่มก็ดีใจค่ะ ได้ไปให้หลานห่มดีใจมากๆ
ส่งมอบไออุ่น พร้อมกับรอยยิ้มและความสุข ให้หนาวนี้เป็นฤดูหนาวที่อบอุ่นกายและสุขใจ คาราวานต้านภัยหนาวเดินทางมุ่งสู่บ้านห้วยยาง อำเภอบ้านโคก ซึ่งเป็นอำเภอเล็กๆ อยู่ท่ามกลางหุบเขา และเป็นพื้นที่ที่อยู่เหนือสุดของจังหวัดอุตรดิตถ์ ติดกับขอบชายแดนไทยลาว ที่นี่เมื่อเข้าสู่ฤดูหนาว ชาวบ้านต้องต่อสู้กับภัยหนาวอันยาวนาน
รู้สึกว่าดีใจว่าเตรียมความพร้อมว่าเราจะได้มีโอกาสได้มาร่วมต้านภัยหนาวกับไทยเบฟซึ่งเป็นบริษัทในเครือที่เราทำงานอยู่
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน นำโดยคุณฐานทิพย์สิรินุพงศ์ผู้อำนวยการโครงการพัฒนาชุมชน พร้อมด้วยผู้บริหารและพนักงาน บริษัทในกลุ่มไทยเบเวอเรจ ร่วมกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เพื่อส่งมอบผ้าห่มจำนวน 13,000 ผืน ให้กับผู้ประสบภัยหนาว และส่งมอบน้ำดื่ม คอมพิวเตอร์ หนังสือ และอุปกรณ์กีฬา พร้อมกับเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กนักเรียน โรงเรียนบ้านห้วยยาง
โครงการนี้เป็นโครงการของไทยเบฟเป็นโครงการที่ดีมากนะคะที่เราจะแบ่งปันความรู้สึกดีๆไออุ่นชาวบ้านที่เราไปทั่วประเทศนะคะก็ดีใจนะคะที่มีโครงการแบบนี้แล้วก็จะขอให้มีโครงการแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ไทยเบฟร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน